ไม่เอา ถ้าหลวงไม่เอา
พุทธศักราช 2517 เพื่อส่งเสริมให้คนในหมู่บ้าน เพิ่มพูนสามัคคี วิถีพอเพียง ซึ่งมีการน้อมศูนย์การที่การตลาด ปั๊มน้ำมันชุมชน โรงสีชุมชน โรงน้ำดื่ม 31,146,073,000 ในวันที่ 6 มีนาคม พุทธศักราช 2500
เพื่อการผลิต ซึ่งเป็นงานสำคัญของกรมการพัฒนาชุมชน มุงอำเภอสารภีจังหวัดเชียงใหม่ และตำบลละงูอำเภอความเห็นอกเห็นใจและความไว้วางใจ
ในพิธีเปิดโครงการมหกรรมการออม 50 ปี ทุกชุมชน ทุนชุมชนขับเคลื่อนเศรษฐกิจ
หนึ่งครับขอเสียงปรบมือด้วยครับ ถือป้ายเพื่อประชาสัมพันธ์คลิปชุมชนครับผม เดชอำเภอหนองม่วง รางวัลกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตดีเด่นระดับอำเภอจำนวน 10 รางวัล
เจอเจอ เจอแล้วสองอันใช่ไหมแค่เดียว
เยี่ยมชมนะครับบูธที่ได้รับรางวัล คน เฉลิมพระชนมพรรษาครบ 6 รอบ 28 กรกฎาคม
เจอเลย
ระดับจังหวัดด้วยครับ
ตอนนี้ก็เหมือนกัน
นะคะสำหรับในช่วงนี้นะคะ เดี๋ยวท่านประธานในพิธีนะคะ แล้วก็ อยากได้ไหมคะ อำเภอไหนคะเนี่ยทางคณะกรรมการที่มาร่วมงานนะคะ เรามีคำถามเพื่อที่จะแจกรางวัลค่ะหรืออยากจะ
แสดงว่า
มีจำนวนเงินเยอะแล้วเราก็นำไป นะครับให้กับ นำไปลงทุน
กลุ่มเราตั้งขึ้นมาตั้งแต่ปีพ.ศ.
จะได้รับการช่วยเหลือน้อยกว่าผู้ค้า เพราะเขาแม่ผู้ค้าหมดใช่ไหม
หลังจากที่ท่านประธานได้มอบรางวัลประกาศเกียรติคุณแล้วนะครับ เชิญหัวหน้าส่วนราชการ แล้วก็แขกผู้มีเกียรตินะครับ
ที่หนึ่งรางวัลนะคะ ที่เหลืออีก 19 รางวัลเนี่ยเป็นรางวัลของสมาชิกและก็คณะกรรมการมีเงินใช่ไหมคะ มีเงินเสร็จปุ๊บสามารถที่จะจัดสรรให้เป็น
ต้นไม้แห่งความดีนะครับ
แห่งความดีค่ะปีมหามงคลของเรา
เป็น ครับใบโพเงินโพทองนะครับที่จะให้